ภายในรถทัวร์กรุงเทพนครราชสีมาเปลวนั่งคู่ไปกับสีมาที่เก้าอี้แถวหลังคนขับคุยกันไปเบาๆตลอดทางกระทั่งใกล้ถึงนครราชสีมาเปลวจึงถามเพื่อนร่วมทาง บ้านนายอยู่ไหนวะสีโคราช รู้แล้วโคราชมันกว้างใหญ่ไพศาลบ้านนายอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไร อำเภอปราสาทหินพิมายเดี๋ยวเราไปลงโคราชหาอะไรกินกันก่อนแล้วต่อรถไปพิมายอยู่ไม่ห่างตัวเมืองนักหรอกนายอยู่ปราสาทหินพิมายรู้จักอาจารย์สุขปราสาทหินพิมายนะสิทำไมจะไม่รู้ลุงสุขแกเป็นครูสอนมวยกันคนแรกเดี๋ยวนี้แกทำไร่แล้วครูไม้ครูไม้แกไม่เป็นมวยหรอกอ้าวแล้วครูผลให้กันมาทำไมครูไม้แกเป็นครูสักให้หนังเหนียวว้ากันไม่ชอบสักไม่ชอบก็อาบน้ำมนต์ผสมว่านก็ได้แต่ไม่รู้ครูไม้จะทำให้หรือเปล่านะปกติแกไม่ค่อยทำให้ใครด้วยเพราะอะไรแกว่าอาบให้แล้วมักเสียคนอยู่ยงคงกระพันผู้หญิงก็ชอบด้วยแกกลัวลูกศิษย์ที่อาบน้ำมนต์กันไปทำระยำลูกเขาเมียใครไม่เลือกหน้าแล้วมันจะฮึกเหิมกลายเป็นไอ้มหาโจรไปมันอยู่ที่ใจคนมากกว่ามั้งก็ใจคนนะสิแกกลัวใจคนจะไม่แน่จริงเหมือนแกครูไม้มีเมียคนเดียวเมียตายสาวแก่แม่ไม้มาชอบแกแกก็เฉยความจริงแกเคยเป็นมวยมาก่อนเหมือนกันแต่ไปเจออาจารย์ดีเข้าก็เลยเรียนคาถาอาคมแล้วเลิกมวยตั้งตัวเป็นอาจารย์สักอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้แกเลิกสักแล้วเพราะลูกศิษย์มันไปทำเสียแกจะอาบน้ำมนต์ให้กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ลองดูบางทีอาจอาบเพราะเป็นศิษย์ครูผลเพื่อนแกแต่ครูก็ไม่มีจดหมายแนะนำตัวมาด้วยคงยากเหมือนกันบ้านแกอยู่ใกล้บ้านนายเหรออืมแต่ก็ไม่ใกล้นักหรอกวะแกแยกจากหมู่บ้านไปอยู่ของแกคนเดียวเพราะรำคาญคนมาอ้อนวอนให้แกสักรำคาญผู้หญิงด้วยบางทีแกเข้าป่าหายไปเป็นเดือนครูผลแกเลยให้เวลาเรามาสามเดือนยังไงเราเสียเวลาเปล่าซะก็ไม่รู้นึกว่ามาเที่ยวกันแล้วกันนะนายอาจโชคดีก็ได้ไปพักบ้านกันสบายมากที่นั่นยังมีประเพณีเก่าแก่อย่างมั่นคงสาวๆก็สวยกว่าที่อื่นนายมีเงินมาหมื่นจะมีเมียสักสิบคนก็ยังได้สีมาบอกหัวเราะหัวเราะเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปอีหลีไอเซียวสีมาพูดภาษาอีสานเห็นเพื่อนมองหน้าเขาก็ว่าจริงเพื่อนนายอย่าไปดูถูกเขาก็แล้วกันแล้วกันแล้วจะพูดกับเขารู้เรื่องหรือวะเพราะนายไปเขาก็พูดภาษากลางกับนายทำไมจะไม่รู้เรื่องแต่อย่าลืมนะสาวๆแทบทั้งหมู่บ้านเป็นลูกหลานครูไม้แกทั้งนั้นนี่การบอกให้เพราะอยากให้นายได้อาบน้ำมนต์ถ้าเป็นคนอื่นนะกันไม่บอกหรอกทำไมก็ไม่อยากให้อาบนะสิน้ำมันมนต์ครูไม้ดีจะตายไอ้หนุ่มบ้านอื่นที่ไม่รู้จะไปสักพอเห็นสาวๆเขาอดยุ่งไม่ได้ก็เลยไม่ได้สักไงบางคนก็หัวแบะออกไปเพราะไปทะลึ่งกับลูกเมียเขาเข้าก็ไหนไหนว่ามีเงินหมื่นมีเมียได้ตั้งสิบก็ต้องดูให้ดีเขามีผัวหรือยังมีคู่มั่นคู่หมายหรือเปล่าถ้าเขาชอบเราก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ชอบก็โดนแน่งั้นกันไม่ยุ่งดีกว่ากูอดใจไม่ไหวนะสิมันจะสักแค่ไหนเชียววะเดี๋ยวรู้เองเต็มตัวลงใกล้ถึงโคราชแล้ว สีมาบอกพอดีรถเขาจอดสถานีปลายทางทั้งสองก็ลุกขึ้นเอากระเป๋าเดินทางลังข้าวของที่ปักสินให้มาจากพนักงานประจำรถที่เอาเก็บไว้ที่ตู้เก็บของใต้รถมากองไว้คนรถไม่รู้มาจากไหนมาถามสีมาส่งภาษากันให้ลั่นเปลวพอฟังออกเป็นบางคำไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยปล่อยให้สีมาเว้าไปตามถนัดแล้วคนรถก็ขนกระเป๋าเดินทางลังใส่ของไปขึ้นรถที่จะไปปราสาทหินพิมายให้เรียบร้อยเขากลัวพวกเชิดเอาของไปเสียเลยกระซิบถามสีมา ให้มันเอาของไปไว้ใจได้ละสิเฮ้ยรู้จักกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันบักคูณพี่สาวชื่อคำหยาดสวยเป็นบ้าเลยเฮ้ยเรื่องผู้หญิงอย่าเพิ่งพูดการหิวข้าวจนตาลายแล้วว่ะอ่ะงั้นไปหาอะไรกินกันก่อนอีกครึ่งชั่วโมงรถออก สีมาบอกแล้วก็พาไปที่ร้านอาหารไกลๆหลังจากฟาดตำส้มลาบและไก่ย่างข้าวเหนียวกันพุงกางทั้งสองก็กลับมาขึ้นรถประจำทางสายนครราชสีมาปราสาทหินพิมายซึ่งก็ได้เวลาออกรถพอดี เปลียวไม่รู้ทิศทางหรอกว่ารถมันจะไปทางไหนเพราะไม่เคยไปมาก่อนนั่งไปสักครู่ก็ชักง่วงนอนเพราะซัดข้าวเหนียวเข้าไปมากคนไม่เคยกินก็เป็นอย่างนั้นเขาเลยนั่งพิงพนักเก้าอี้หลับมารู้สึกตัวตื่นเพราะถูกสีมาปลุก จะถึงแล้วเหรอเออ มองริมทางเห็นแต่ป่าแล้วคนรถที่ชื่อบักคูณก็ตะโกนบอกให้ลูกพี่จอดเปลียวลุกตามสีมาไปทางท้ายพอรถจอดลงไปยืนรับกระเป๋าและลังที่บักคูณส่งให้เสร็จมันก็ลงจากรถด้วยแล้วตะโกนบอกให้คนขับออกรถได้ อ้าวเอ็งไม่ติดรถไปด้วยหรอวะคูณ สีมาถามเพื่อนรุ่นน้องเที่ยวสุดท้ายแล้วไอ้พอดีผมได้เวรพักด้วยเลยขออนุญาตเฒ่าแก่กลับเยี่ยมบ้านสักทีเอ็งมาเป็นกระเป๋ารถนานแล้วหรอวะไม่นานความจริงผมไม่ได้เป็นกระเป๋าหรอกมาคุมรถแทนเฒ่าแก่หัวเขาเป็นไงสบายดีนะก็อย่างนั้นแหละว่าแต่อ้ายเหอะท่าทางคงรวยมาเป็นนักมวยเอาอะไรมารวยวะนานๆขึ้นชกทีสู้กะหรี่ไม่ได้แล้วบอกตรงพูดเข้านี่ผมตั้งใจว่าจะลงไปหาอ้ายเหมือนกันนะเพราะไปหัดมวยกับลุงสุกยังไม่ได้ขึ้นชกสักทีเถ้าแก่หัวเขาก็ตั้งค่ายมวยขึ้นแต่ยังไม่มีโปรแกรมเขาว่าคงไม่ช้าก็เลยคอยๆอยู่เออคุยกันเพลินลืมแนะนำเว้ยเอ็งรู้จักคุณเปรียวซะก่อนเขาใช้ชื่อนักมวยว่าเพชรราวุธสวัสดีครับพี่ เด็กหนุ่มรีบยกมือไหว้เปรียวชายหนุ่มรับไหว้พลางว่าสวัสดีน้องชายดีใจจังเลยครับที่รู้จักนักมวยชื่อดังเอาใครบอกคุณว่าพี่เป็นนักมวยชื่อดังพี่ไม่ต้องปิดผมหรอกนะที่ค่ายเขารับหนังสือพิมพ์หมัดมวยเป็นประจำผมเป็นคนรับไปให้เองจากในเมืองเขาลงข่าวพี่ออกเกลียวกราวเห็นหน้าพี่ก็นึกสงสัยว่าเคยเห็นที่ไหนเพิ่งนึกออกเห็นรูปในหนังสือพิมพ์นี่เองพี่ศรีชวนพี่มาเที่ยวบ้านเหรอครับอืมเสียดายจริงๆนะผมรู้ล่วงหน้านะจะเอารถเครื่องพี่คำหยาดมารับพี่เลยพี่ศรีหน้าจดหมายมาก่อนไม่มีเวลาเต็มตัวว่ะนึกจะกลับก็กลับไม่เป็นไรเดินเอาก็ได้ นายศรีมาว่าเด็กหนุ่มก็มองหน้าเปรียวอย่างเป็นห่วง เราเคยเดินกันมันไม่เป็นไรสิพี่แต่พี่เปรียวเป็นคนกรุงเทพจะไหวเหรอไหวน้องชายคงไม่ไกลนักหรอกใช่ไหมก็พอดูครับถ้างั้นรีบไปกันเถอะเดี๋ยวค่ำมืดจะลำบากเปรียวยกนาฬิกาข้อมือดูเวลาเพิ่งบ่ายโมงกว่าๆบักคูณมันว่าจะค่ำมืดก็ชักท้อใจเขาจะคว้ากระเป๋าเดินทางของเขาแต่สีมาก็คว้าไปก่อนแล้วเอาผ้าขาวม้าจากกระเป๋าของมันมาผูกกระผูกกระเป๋าทั้งสองใบเข้าแล้วเอาใส่บ่าก่อนเอาลังกระดาษอีกลังหนึ่งแบกไปเจ้าคูณคว้าอีกลังหนึ่งแบกเปรียวเอ่ยว่าอ้าวแล้วกันละสี ไหนเดินตัวเปล่าไปก็แล้วกันเฮ้ยเจ้าเปรียบมากไปนะไม่เอาเปรียบหรอกนะเปลี่ยนกันได้เฮ้ยคุณนำหน้าบักเปรียวไปคอยสิตามก้นสีมาพูดแล้วหัวเราะเอิกอักท่าทางคลึกครื้นแจ่มใสคงดีใจมากที่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านแล้วทั้งสามก็ออกเดินไปตามทางลูกรังแคบๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นพอมีรถสวนมายิ่งฝุ่นตลบฟุ้งอย่างกับเดินฝ่าหมอกหายใจแทบไม่ออกแต่นานๆก็มีรถมาสักคันส่วนมากเป็นรถเครื่องหรือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง สีมากับคูณเดินคุยกันไปตลอดทางด้วยภาษาพื้นเมืองบางครั้งก็ภาษากลางว่ากันตามถนัด ขึ้นเนินลงเนินเป็นชั่วโมงยังไม่มีทีท่าว่าจะฮอดบ้านเสียทีเปลียวก็ไม่ถามแล้วย่ำมันเลื่อยไปมองไปข้างหน้าเห็นทิวเขาลิบๆก็คิดเอาเองว่าใกล้ๆของเจ้าสีก็คงเขานั่นแหละดีเหมือนกันได้ออกกำลังขาไปในตัวเคยวิ่งแต่ชายหาดมาแล้วคราวนี้ขึ้นลงเนินเสียบ้างจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร เมื่อยน่องหรือยังเปลียวสีมาซึ่งแซงขึ้นหน้าไปคุยกับคูณคงนึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนมาด้วยเลยหันมาถามตามสบายเอากระเป๋ามาให้การสะพายบ้างก็ได้นะไม่ต้องเมื่อยน่องก็นั่งพักกันสักครู่ก็ได้นะไปถึงบ้านเย็นๆหน่อยจะได้ไปดูอีสาวอาบน้ำในห้วยแก้เมื่อยเว้ยอย่าเอาผู้หญิงมาล่อหน้าสีถึงยังไงกันมาแล้วก็ต้องไปถึงบ้านนายอยู่ดีเลยนะ บักสีกับบักคูณหัวเราะชอบใจแล้วมันก็คุยกันต่อไปไม่ทราบว่าแกล้งกระเซ้าเปียวเล่นหรือว่าเป็นจริงก็ไม่รู้มันคุยเรื่องอีสาวเป็นภาษากลาง ลำห้วยแห้งหรือเปล่าวะคุณไม่แห้งหรอกแต่น้ำน้อยไปหน่อยตอนที่เป็นแอ่งนะสาวๆก็ไปอาบน้ำกันตามเคยยังแก้ผ้าอาบน้ำอยู่หรือเปล่าวะไม่มีคนแปลกหน้ามาก็เหมือนเดิมถ้าพี่ศรีจะพาพี่เปลียวไปดูก็ต้องแอบไม่ให้เขารู้นะเอ็งคงเข้าไปแอบดูบ่อยสิวะไม่บ่อยหรอกพี่นานๆไปสำรวจทีว่าอีหนูคนไหนเป็นสาวขึ้นมาหรือยัง <laughs> ระวังจะโดนด่านะมึงเรื่องด่าบ่ยั่นหรอกพี่กลัวโดนลุงไม้ตีกระบาลเอาเท่านั้นแหละเออพูดถึงอาจารย์ไม้แกอยู่หรือเปล่าวะไม่รู้จะกลับจากป่าหรือยังไม่รู้นะพี่สองอาทิตย์ก่อนผมกลับบ้านไปหาแกจะให้แกสักให้พ่อบอกแกไม่อยู่ผมพยายามหลายครั้งไม่สำเร็จสักทีเคยเจอแกขอให้แกสักให้แกก็ว่ามึงทะลึ่งข้าไม่สักให้หรอกพี่ศรีถามถึงแกจะสักเหรอพี่สักแล้วก่อนที่แกจะให้ลงไปอยู่กับครูผลเอ้าแล้วถามทำไมกลัวแกไม่เห็นตอนแอบดูอีสาวเข้าหรือไงเปล่าพี่เปลียวเขาอยากอาบน้ำมันมนต์เห็นจะลำบากละพี่แค่สักยังพอว่าอาบน้ำมันมนต์แกไม่เคยทำให้ใครมานานแล้วผมเป็นหลานแท้ๆแกยังไม่ยอมอาบให้เลยขอให้เจออาจารย์เถอะน้อง เปลวพูดเสียงหนักๆเขาตั้งใจจะอาบให้ได้เพราะมาแล้วต้องไม่ให้เสียเที่ยวเจ้าคูณมันหันมามองหน้าแล้วถาม พี่จะมาอยู่หมู่บ้านผมสักกี่วันไม่เกินสามเดือนงั้นอาจเจอลุงไม้แต่แกจะอาบให้หรือเปล่าผมไม่รับรองนะก็ต้องพยายามดู <laughs> เจ้าคูณหัวเราะมันคงคิดว่าไม่มีทางสำเร็จแน่แต่ก็ไม่คัดค้านเราไม่คุยอะไรอีกท่าทางคงเหนื่อยไปด้วยกันเพราะต้องแบกลังด้วยเปลียวเดินตัวเปล่ายังชักจะแย่ จนบ่ายมากแล้วบักคูณมันเลี้ยวเข้าทางเดินเท้าไปทางภูเขาที่เห็นแต่แรกที่ตอนนี้เห็นชัดแล้วแต่ถ้าไปให้ถึงเขาคงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพราะมันกินตาเห็นใกล้ๆอย่างนั้นแล้วบุกป่าไปอย่างนี้ครึ่งวันคงไม่ฮอดละมังแต่แล้วเจ้าคูณก็มาหยุดอยู่ที่ริมลำห้วยหันมาบอกเป็นเชิงปรึกษาสีมา พักกันสักครู่อาบน้ำอาบท่าสบายซะก่อนเข้าหมู่บ้านดีไหมพี่สีดีสีมาตอบสั้นพังเอาลังวางเอากระเป๋าเดินทางที่สะพายอยู่ออกกองไว้รวมกับลังที่เจ้าคูณมันแบกมาให้แล้วแก้ผ้าขาวม้าออกเปลียวมองไปในลำห้วยนั่นเห็นว่าไม่มีสาวๆตามที่สองคนมันคุยกันก็เปิดกระเป๋าเดินทางเอาผ้าขาวม้าผ้าเช็ดตัวสบู่ออกมาเจ้าคูณทำท่าจะแก้ผ้าเพราะไม่มีอะไรผัดเปลียวเลยโยนผ้าขาวม้าของเขาให้เอาเนี่ยน้องแล้วพี่เปลียวพี่นุ่งกางเกงอาบน้ำมาไม่ต้องใช้ผ้าขาวม้าก็ได้ แล้วทั้งสามก็เปลี่ยนเสื้อผ้าถอดรองเท้าออกกองไว้เสร็จแล้วพากันลงไปในลำห้วยเจ้าคูณรีบนำหน้าไปที่แอ่งน้ำพอไปถึงมันชะงักหันมาเอานิ้วแตะปากทำท่าให้เงียบเพราะมันเห็นอีสาวคนหนึ่งแก้ผ้าอาบน้ำนั่งแช่อยู่ครึ่งตัวเห็นท่อนบนหลังขาวจั๊ว เปลียวตามไปเป็นคนที่สองก็ต้องชะงักแต่ถูกสีมาชนหลังจนถลาไปข้างหน้าเขาร้องออกมาพลางเบรกตัวโก่งเพราะกลัวจะล้มเฮ้ยหญิงสาวคนนั้นคงได้ยินเสียงเขาร้องเธอหันขวับมามองหน้าตื่นเจ้าคูณเห็นหน้าเขาก็จำได้อุทานยังตกใจ พี่คำหยาด ไอ้ผีบ้าเสือกมาแอบดูทำไมพี่สาวถามน้องชายพร้อมรีบเอาตัวแช่น้ำมิดอกแล้วเอาก้อนกรวดขว้างน้องชายพลางไล่ไปไปให้พ้นนะฉันขว้างหัวแตกไม่รู้ด้วย ถูกไม่ถูกไม่รู้เพราะเจ้าคูณมันเพ่นหลบเสียก่อนนายเปรียวกำลังเซเข้ามาพอดีเลยเหมือนก้มหัวเอารับก้อนกรวดที่โยนมานั้นจนถึงกับทรุดลงนั่งเพราะไม่อยากดูอีสาวแก้ผ้าไปด้วยสีมาเห็นเพื่อนถูกปาหัวจนทรุดก็ปลัดเข้ามาพลางละล่ำละลักถามเป็นไงเปรียวไหนดูสิเขาดึงมือที่เปรียวค้ำหัวออกแล้วเอะอะ เอ้ยได้เลือดเลยนี่เปรียวดูที่นิ้วเห็นเลือดอาบก็ไม่ว่าอะไรเอามือล้างหน้าเจ้าคูณที่เพ่นหนีพี่สาวออกไปห่างพอได้ยินสีมาพูดว่าได้เลือดก็รีบกลับมาดูเปรียวพอเห็นเขาหัวแตกก็หันไปต่อว่าพี่สาวแต่ไม่เห็นเสียแล้วเลยได้แต่ด่าเอา อีบ้าเอ้ยขว้างมาได้อย่าไปด่าพี่สาวเขาเลยเจ้าคูณเอ้ยมึงเสือกทะลึ่งเองสีมาว่าพลางเอามือกดปากแผลไว้ไม่ให้เลือดออกมาแต่เจ้าคูณมันก็เถียง เสือกอะไรล่ะนึกว่าไม่มีใครอาบน้ำนะสิเพราะมันเย็นแล้วปกติเขาอาบกันแต่วันนี่พี่ฉันเดินมาอาบเอาจวนมืดแล้วก็นั่งเพลินเราก็คุยกันมาน่าจะได้ยินเสียงแล้วรีบหลบไปเสียหรือจะโชยหนุ่มมึงนี่พูดมากไปอาบน้ำไปจะได้เข้าบ้านก่อนบอกให้พ่อแม่กูรู้ด้วยใครอยู่บ้านบ้างก็ไม่รู้ให้เขาเตรียมข้าวปลาอาหารไม่ต้องห่วงนะพี่ศรีเดี๋ยวฉันจัดการเองพี่เปรียวแตกมากไหมนิดหน่อยเลือดจะหยุดแล้วเอ็งไปอาบน้ำเถอะ หลังจากนั้นเจ้าคูณก็รีบอาบน้ำแล้วกลับขึ้นไปสวมเสื้อผ้าชุดเดิมแบกลังที่เอามาเข้าหมู่บ้านไปก่อนส่วนสีมาก็คัดเลือดจนหยุดไหลแล้วบอกเปลียวเอาละเลือดหยุดแล้วหนังกันมันเปราะจริงว่ะโดนเขาเบาๆเท่านั้นก็แตกได้ละเปลียวบ่นมันไม่เบานะสิเสียงดังโป๊กยายคำหยาดมือแม่นด้วยกันมันซวยถ้าจะขว้างน้องกันดันมารับเคราะห์เออก็ถึงก็เลือดตกยางออกเลยนี่ว่าคิดซะว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกันต่อไปนายต้องโชคดียายคำหยาดคงเสียใจมากถ้ารู้ว่าขว้างมาโดนหัวนายแตกเนี่ยเธอไม่ได้แกล้งก็ใช่เพราะไม่ได้แกล้งถึงต้องเสียใจถ้าโดนน้องชายหัวแตกคงสมน้ำหน้าที่มันทะลึ่งกันว่านายต้องโชคดีแน่ <laughs> สีมาพูดพลางหัวเราะเปรี้ยวเลยค้อนเอาพลางว่าคนหัวแตกเห็นเห็นยังจะว่าโชคดีอีกก็ฟาดเคราะห์ไปแล้วยังไงก็จะโชคดีอย่างน้อยต้องมีคนสวยมาเอาใจเว้ยยายคำหยาดสวยมากนะสวยกว่าอีสาวทุกคนในหมู่บ้านเลย เปลียวยอมรับโดยดุษฎีเพราะเพียงเห็นเธอแวบๆก็ยังติดตาผิวขาวนวลใบหน้ารูปไข่ผมยาวประบ่าที่ลาดลงนิดๆรับกับอกอิ่มเอวกลมกลึงตะโพกไม่เห็นแต่ก็พออนุมานได้ว่าไม่เบาแน่นี่เรามาเจอช้างเผือกเข้าแล้วสินะ เป็นไงเปลียวยังไม่หายงงอีกเหรอหายแล้วเจ็บหรือเปล่านิดๆเดี๋ยวไปเจอคนขว้างก็หายนะหายหรือโดนซ้ำด้วยตะพด ถามหัวเราะหลายนี้ไม่โดนหรอกเพราะยังไม่มีใครจองสวยอย่างนั้นทำไมไม่มีใครจองก็สวยนะเลยหนุ่มมันเลยไม่กล้าได้แต่มองมองกันตาเป็นมันและข้อสำคัญที่ไม่มีใครกล้าก็คือเป็นหลานอาจารย์หมายแท้ๆแกรักของแกมากด้วยถ้าอย่างนั้นกันอาจจะโชคดีอย่างนายว่าก็ได้วะทำไม ก็ถ้าอาจารย์แกรักหลานสาวมากแล้วหลานสาวมาทำให้กันหัวแตกแกอาจเห็นใจช่วยอาบน้ำมันมนต์ให้หนังเหนียวถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสำคัญแกจะเข้าใจว่านายไปแอบดูหลานสาวแกแก้ผ้าอาบน้ำคราวนี้ละโดนหนักแน่ <laughs> เฮ้ยเจ้าคุณมันเป็นพยานได้นี่นะอย่าอ้างเจ้านั่นเป็นพยานดีกว่าไม่มีใครเชื่อมันหรอกมันตาแฉะทั้งปีมันชอบแอบดูผู้หญิงอาบน้ำเหรอเออเราอาบน้ำกันเถอะปะเดี๋ยวจะค่ำ สีมาว่าเราก็ชวนลงไปลอยคอในแอ่งเปรียวทำตามเขารู้สึกว่าน้ำเย็นเยียบแต่ก็สะอาดเพราะมันไหลลินสู่ที่ต่ำตลอดเวลาถ้ามันขังอยู่ในแอ่งคงอาบไม่ลง เดินมาร้อนๆได้อาบน้ำเย็นสักครู่ก็รู้สึกสบายหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแทบไม่อยากขึ้นแต่ใกล้ค่ำเต็มทีเลยต้องรีบขึ้นมาฟอกสบู่ถูตัวอาบจนสะอาดอีกทีแล้วพากันเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่เอาชุดเดินทางยัดเข้ากระเป๋าไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยจัดการกับมันจากนั้นสองสหายก็ข้ามลำห้วยที่มีสะพานไม้สูงทั้งต้นทอดข้ามโดยช่วยกันถือของที่เหลือไป เดินคุยกันมาสักครู่ก็ได้ยินเสียงคนในหมู่บ้านเอะอะเฮฮาแว่วมาเด็กๆหลายคนกรูออกมารับเรียกสีมาว่าอาบ้างนาบ้างแสดงว่าเป็นหลานเขาทั้งนั้นแล้วแย่งเอาลังกับกระเป๋าเดินทางซึ่งไม่หนักนักถือเข้าไปในหมู่บ้านก่อนที่เหลือก็จับมือถือแขนเปรียวกับสีมาพากไปอย่างสนิทสนมทั้งๆที่เด็กเหล่านั้นไม่เคยเห็นหน้าเปรียวมาก่อน พอเข้าไปในบริเวณหมู่บ้านซึ่งมีอยู่สักยี่สิบหลังคาเรือนเห็นจะได้ปลูกเป็นกลุ่มยังไม่ค่อยมีระเบียบนักแต่ก็รู้สึกว่าน่าอยู่เพราะมีต้นไม้ร่มรื่นตรงกลางมีลานกว้างสะอาดสะอ้าน หน้าบ้านหลังหนึ่งที่เด็กๆเอากระเป๋าเดินทางกับลังเข้าไปมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งมองการมาของเด็กหนุ่มทั้งสองอยู่สี่ห้าคนบนแคร่ต้นไม้หน้าบ้านนั้นหลังบ้านติดๆกันอีกหลังหนึ่งหนุ่มๆสาวๆกำลังชุลมุนวุ่นวายทำอาหารกันอยู่หลายคนในจำนวนนั้นมีเจ้าคูณอยู่ด้วยเปลวมองเข้าไปไม่เห็นคำหยาด สีมาพาเพื่อนเขาเข้าไปแนะนำให้ผู้ใหญ่ที่นั่งกินอยู่บนแคร่กว้างตรงกลางมีไหอุตั้งอยู่เปลวยกมือไหว้ทุกคนไม่รู้หรอกใครชื่ออะไรบ้างแต่จำได้ทันทีว่าคนไหนเป็นพ่อแม่ของสีมาและพ่อแม่เจ้าคูณอีกคนเป็นพี่ชายคนโตของสีมาท่าทางภูมิฐานพอสมควรเปลวมาทราบภายหลังว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน เออไหว้พระเถิดลูก ผู้ใหญ่ทุกคนรับไหว้แล้วพูดกับเปลี่ยวฟังไม่ค่อยออกแต่พอจับใจความได้ว่าแกก็พูดทำนองนั้นแต่พี่ชายสีมาที่ถูกแนะนำเป็นคนสุดท้ายพูดภาษากลางชัดแจ๋ว สวัสดีน้องชายเจ้าคุณมันบอกมาแล้วพี่เลยให้พวกมันรีบหุงหาอาหารเลี้ยงดูกันกระทันหันหน่อยนะอาจขาดตกบกพร่องบ้างไม่เป็นไรครับพี่เปลียวนึกชื่อสีมาเลยรีบบอกพี่มั่นผู้ใหญ่บ้านมั่นคงพี่ไม้พี่ชายคนโตกันเองเปลียวกันมีพี่สาวพี่ชายหลายคนแต่เขาแต่งไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วเหลือพี่มั่นอยู่ที่นี่คนเดียวดูแลพ่อแม่ตามหน้าที่พี่ใหญ่เออมึงไม่ต้องพูดมากหรอกจะกลับบ้านก็น่าส่งข่าวคราวมาให้รู้ล่วงหน้าจะพาเพื่อนฝูงมาด้วยจะได้เตรียมต้อนรับ พี่ชายตอบว่าเปรียวกับผมรักกันมากพี่ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกมียังไงก็ว่ากันอย่างนั้นเอาไว้วันหลังค่อยสนุกกันให้เต็มที่ นี่เองจะมาอยู่หลายวันเหรออืมฉันกับเปรียวเพิ่งขึ้นเวทีมาสองวันก่อนเลยกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วชวนเปรียวมาพักผ่อนด้วยงั้นก็ดีแล้วพี่จะได้พาเที่ยวให้สนุกเอ้าพี่ก็มัวคุยเพลินไม่เชิญนะขึ้นมาเลยไอ้น้องขึ้นมาเลยนั่งคุยกันที่แคร่นี่แหละก่อนค่อยขึ้นบ้าน ผู้ใหญ่มั่นดึงแขนให้เปรียวไปนั่งข้างๆเขาแล้วเลื่อนไหอุ่มมาตั้งใกล้ๆพางถามดื่มเหล้าหรือเปล่าเปรียวเคยจิบๆครับแต่เบียร์พอดื่มได้แก้วสองแก้วงั้นลองจิบอุนี่ดูรสชาติไม่เลวคล้ายๆเบียร์นั่นแหละแต่ต้องจิ้มหลอดไม้ไผ่ให้ถูกที่มันนะจะได้รสขมๆกลมกล่อมทีเดียวมาลองดู ผู้ใหญ่มั่นเอาผ้าสะอาดเช็ดปากหลอดไม้ไผ่ให้เพราะการดื่มอุเขาใช้หลอดอันเดียวดื่มเวียนกันไปไม่ต้องรังเกียจขี้ปากกันเปลียวลองดื่มดูดไม่ค่อยออกต้องขยับหลอดขึ้นมาแทงลงไปใหม่ตามที่ผู้ใหญ่บอกเมื่อไปถูกที่เหมาะเข้าเลยดื่มเสียเต็มอึกถึงกับสะอึกเกือบสำลักเพราะไม่เคยพอเงยหน้าขึ้นผู้ใหญ่มั่นถามพ่อแม่ทั้งสี่คนมองเขาอยู่ก็หัวเราะชอบใจเป็นไงถึงกับสะอึกเลยละน้องครับนึกว่าจะดูดไม่ออกดูดอีกทีเลยแรงไปหน่อยครับพอได้ไหมนิดหน่อยครับพอไหวครับเป็นนักมวยดื่มมากไม่ดีเรื่องมวยนี่พี่ก็สนใจอยู่เหมือนกันเมื่อวานอ่านข่าวหนังสือพิมพ์รู้ว่าเจ้าสีมันชนะก็ดีใจแต่ข่าวลงข่าวมันนิดเดียวไม่เหมือนคู่เอกระหว่างเพชรราวุธกับวันชนะคู่นี้ลงข่าวมากอ่านแล้วมันแท้ๆ เปลวยิ้มสีมาขึ้นไปนั่งระหว่างกลางพ่อกับแม่แล้วคอยบอกพี่ชายพี่มั่นกำลังขับมอเตอร์ไซค์ซื่อๆไปชนรถบนถนนเข้าแล้วเฮ้ยมือฉันนี่มีแล้วขับรถชนรถบนถนนพี่ใหญ่ไม่ทันคิดแล้วต้องตีหน้าตื่นเมื่อน้องชายบอกตรงๆไม่ใช่อย่างนั้นผมหมายความว่าพี่จุดใต้ตำตอแล้วนายเพชรราวุธที่พี่กำลังพูดถึงก็เปลียวที่พี่คุยกับเขาอยู่นั่นแหละฮะ ไม่ต้องหาเขามีรูปให้ดูจำไม่ได้เลยไงเออรูปมันไม่ชัดว่ะแต่ก็ใช่นี่วะไอ้น้องไอ้นี่จริงๆบ้าแล้วไม่บอกมานั่งยิ้มอยู่ได้พี่ดีใจจริงๆที่รู้จักนักมวยชื่อดังผมยังไม่ดังหรอกครับพี่เพิ่งขึ้นชกเป็นครั้งแรกแม่เพียงครั้งแรกก็ดังเป็นพลุแตกแล้วชกตั้งสิบเอ็ดคู่แถมมวยชนะมีเพียงสามคู่มีเจ้าสีมาเพชรราวุธและก็ปานป้อมเพชรนอกนั้นเสือสิงห์กระทิงแรดแพ้เขากล่าวลูดเออไอ้สีเอ็งได้ค่าชกเท่าไหร่วะ สามพันครับพี่มั่นก็ดีนี่ว่าเพิ่งชกครั้งแรกแล้วเปรียวล่ะเปรียวได้หมื่นห้าครับทั้งเงินรางวัลพิเศษเฮ้ยสมควรแล้วเป็นมวยแทนเขาด้วยคู่ต่อสู้เป็นถึงรองแชมป์ภาคถึงก็แตกเลยใช่ไหมครับแตกโหนกแก้ม เปลวชี้ให้ดูเพราะมันยุบบวมแต่ยังเขียวช้ำมีรอยแผลนิดหน่อยแทนที่ผู้ใหญ่มั่นจะดูที่หน้าเขากลับดูที่หัวแล้วหัวเราะอย่างรู้เรื่องดีแล้วที่หัวล่ะเลือดยังซึมอยู่นี่โดนลูกหลงเขาหรือยังไง <laughs> เปลียวไม่ตอบยิ้มแย่ๆพอดีเจ้าคูณกับเพื่อนๆเอากับแกล้มมาบริการนายมั่นเลยเชิญชวนให้เปลียวกินชายหนุ่มเป็นคนมีสัมมาคารวะก็เชิญให้พ่อแม่ทั้งสองคู่กินก่อนเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาเขาเลื่อนไหอุไปให้พ่อสีมาก่อนพลางว่า พ่อใหญ่เอานี้ก่อนครับ พ่อเฒ่าถูกใจหัวเราะเอิกอักแล้วดื่มอุเต็มอึกพยักหน้าพ่อคูณกับคำหยาดพลางว่าเอาสิเคนอุตส่าห์เด็กไปหามาให้แล้วมานั่งเบิ่งเฮ็ดอย่างว่า พ่อเคนซึ่งอายุน้อยกว่าพ่อสีมาหลายปีก็ดื่มแล้วเวียนกันไปจนถึงเปลียวเขาก็ดื่มแล้วต่างก็กินกับแกล้มคุยกันอย่างเป็นกันเองเจ้าคูณกับเพื่อนๆมันตั้งวงเข้าอีกวงหนึ่งที่พื้นใกล้ๆแคร่นั่นเองพอมืดค่ำก็จุดตะเกียงน้ำมันยางที่ใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วปักรอบๆแคร่คนแก่กินดื่มพออิ่มก็ขอตัวขึ้นเรือนนอนก่อนพวกหนุ่มๆจึงเลื่อนจากพื้นดินไปร่วมวงกับผู้ใหญ่มั่นเปลียวและสีมาก่อนจะซัดกันจนเมาแปะเปลียวคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมเมาด้วยเพราะเขาดื่มเข้าไปสามอึกเท่านั้นพอผ่านมาตอนหลังๆก็ทำทีดื่มไปอย่างนั้นเองอาศัยว่ากินกับแกล้มที่มีทั้งลาบสุกและลาบเลือดไก่สดๆเนื้อเค็มย่างต้มข่าไก่น้ำใสเพราะไม่ใส่กะทิรสแซ่บดีแท้ทุกคนนั้นเห็นเปลียวปั้นข้าวเหนียวจิ้มลาบเลือดกินก็ชอบใจไม่คะยั้นคะยอให้ดื่มอีกเพราะรู้ว่าเขาไม่ใช่นักดื่ม เปลียวไม่ได้สนใจเรื่องสาวๆแต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันที่หายหน้าไปไหนกันหมดตั้งแต่ใกล้ค่ำแล้วจนดึกประมาณสี่ทุ่มเดือนขึ้นพ้นยอดไม้พวกหนุ่มๆก็หายไปทีละคนสองคนจนเหลือแต่ผู้ใหญ่มั่นสีมาเปลียวและเจ้าคูณเพียงสี่คนเท่านั้นแล้วเจ้าคูณมันก็เอ่ยขึ้นพี่เปลียวไปเที่ยวบ้านผมดีกว่าบ้านคุณอยู่ไหน ก็ติดติดกันเนี่ยพี่พ่อแม่ขึ้นนอนแล้วพี่เปียวไปอยู่คุยกับพี่คำหยาดเขาหน่อยสิเขาทอผ้าอยู่ใต้ถุนนั่นเห็นไหมน่ะตะเกียงวอมแวมน่ะดึกแล้วไว้พรุ่งนี้ดีกว่านี่แหละนะเขาว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาก็ไปคุยกับสาวๆตอนนี้ไปเถอะนะถ้าพี่เปียวไม่ไปพี่สาวผมจะเสียใจมากเขาอยากขอโทษอยู่ด้วย ไปสิเปียวไม่ไปมันก็ผิดธรรมเนียมนะสีมาบอกผู้ใหญ่มั่นระยุส่งเลยไปไอ้น้องไม่ต้องเกรงใจมันเป็นประเพณีไม่มีใครเขาถือหรอกอยากนอนก็ไปคุยกับคำหยาดมันเสียสักครู่แล้วมานอนกับสีมันแต่ถ้าไม่รังเกียจนอนบ้านผมก็ได้นะพี่ <laughs> เจ้าคูณพูดหัวเราะหัวเราะแล้วดึงแขนให้เปลียวลุกขึ้นเปลียวไม่รู้จะหาทางออกยังไงดีเมื่อเขาว่าเป็นประเพณีก็ต้องทำตาม